ภคว a ต a ตสาวัตตสัง s ฆสามีจิตตติปันโนภควัตตสาวตสังโฆยิทันจตาริปุริสยุคขาิอัปุริสุขลลเตสาภตสตงโ ยออะลุตารังบุญยักษ์เขต รับปฏิบัติมาแด่องค์สมเด็จขวันเห็นแจ้งจัตุสัตว์เสร็จบัน we อันตรายไดๆจงดักและกันเสื่อชื่อันเฮ็ดบุญอยากมวนสนุกสนานซื่อๆมันกระได้จะควบมวลควบสนุกสนานเออนี่ขันเทาตังเปล่าไมไว้แดงสันตัวบุญมันไม่ได้ การตั้งเป้าหมายการทำบุญ่าโอ้ยเพิ่นผ้าเหตุกะเหตุไปสลักเออเพิ่นว่าให้เหตุกะเหตุไปสลักโดยไม่มองถึงจุดหมายหรือว่าความหมายของการทำบุญว่าทำแล้วเราได้อะไรทำแล้วทำเพื่ออะไรขันเหตุเังสั้นบัดนี้มันก็บพราะเกิดผลเออเพิ่นผ้าเหตุไหมเออเพิ่นว่าเหตุเห็ดเังสั้นเหตุเังสี่เออเพิ่นว่าเหตุกะเหตุน้ำเพิ่นสิดนเออเพิ่นเนี่ยมันไผลระเพิ่นเนี่ยพราะยัจ่า เออเพิ่นว่าเพิ่นวาเนี่ยได้เออว่ายังขึ้นกับเพิ่นว่าไหมสันิเออแม่นไผ่หเพิ่นสันสิเออเพิ่นเนี่ยหมายถึงคนผู้รู้อีเมคําว่าเพิ่นวาเพิ่นวาเนี่ยก็คือถ้าจะพูดทางภาษาสามัญภาษาที่มันเป็นทางการก็คือบัณฑิตหรือผู้รู้ก่อนเราเออเพิ่นหูมาก่อนเฮ้าแบบเนี้ย เพิ่นกับผ้าเห้าเห็ดเออแน่วที่มั่นถือมั่นคว้นทาให้มันมีเป้าหมายเนี่ยคำว่า,าเพิน่นวาเพิ่นวาเนี่ยขันเัาหูจักว่าเออเพิ่นวาเนี่ยเือเพื่อฟูเพิ่นเห็ดมาก่อนเลยเพิ่นหูจับวา,อ,า,วาอันนี้มันถือตัวอันนี้มันบ่ถือตัวอันนี้มันเห็ดไปแล้วมันมีปัญหาตัวมันสัตว์นั่นแหละคือคือว่าเพิน่นวาขันเพิ่นเห็ดแล้วประเี๋ยเพิ่นผ้าเห็ดเนี่ยพัตมาเสือวา ผู้เฒ่าผู้แก่พ่อแม่ผู้เพิ่นพาเฮ็ดมาเนี่ยหับรองว่าบ่พผ้ายางทางผิดแท้ๆ์แตนี่อาตมาเชื่อว่าซั่นเออผู้เฒ่าผู้แก่พ่อแม่เพิ่นพาเฮาเฮ็ดมาเนี่ยเพิ่นก็พาเฮ็ดแต่แนวดีๆเฮ็ดตั้งแต่แนวถูกแนวควรแท้เฮ็ดตั้งแต่แนวอ่าเป็นไปตามเห็ดตามข้องประเทศนี่อันนี้ล่ะเพิ่นว่ามันอยู่บางนีไหมเออเพิ่นว่ามันอยู่บางดี ขันบน๊อบแมนโอ้ยเพิ่นวาจังสั่นกับเฮนนั่เพิ่นโหลดเพิ่นวางสี่กับเฮนนั่งเบนโหลดโอ้ยพูดตายลงมักเหล่าไรทุนเอาเหล่าไปถวายหลวงพ่อจัาสองลังเนี่ยปรเด็นเพิ่์นวายจังสันนี่ไมนจังได้บุญมาจาังห่วยหลวงพอ่อกัดิเมาตีกันครับวัดยุบไนแล้วเออมันสิได้บ่าลาะบุญมาเนี่ยเออขันเพิ่์นวายถวายอย่า,า,างผู้ขันพูดตายมักอย่างน่นะว่าเอาไปถวายเพิ่์นวาได้กินได้ประเด็น เนี่ยขันวาจังสั่บักลาบง่วงก็ลาบง่วงมาถวายหลวงพ่อเออจังสีพ่อสิได้กินยดหอกหลวงพ่อขันสีหมักเนี่ยโย่เออแต่ว่าสิ่งยืนที่มันไม่ครวรเออสิ่งที่มันบกควนเออขันเพิ่นมักไปได้กระตามแล้วก็แยกเราไปถวายเออขันยักให้เพิ่นกินเออกะแนวมันบดีกะเอามันพานไปแล้ว กินตะตอนบ้านาได้อบางลาเอ้ยว่านสันตายไปแล้วก็กินตะบุนเดอร์านสันก็ว่าไม่นสันก็ไดรดอกเออเอาแนวที่เหมาะที่ควรนั้นก็คือมีเป้าหมายอ,อีกอันสุดท้ายเป้าหมายที่การทําบุญเนี่ยคือหวังอยากจะได้บุญเออหวังอยากได้บุญเออได้นนบุญเกิดขึ้นก็ไผประเด็นหนึ่งได้ให้แก่ผู้ไวชน สองได้ให้กับผู้ยังมีชีวิตยอยู่ผู้กระทำเนี่ยข้าวตั้งเป้าหมายว่าเอออีพอีอแม่ภาพเป็นเหตุเอาหลังจากเผาสลี่ละละ่างเพิ่นแล้วเอากบมาธิบุญตักบาตรยาน้ำไปเพิ่นนี่เละเป้าหมายเออแนวทเออีเพิ่นสิดได้เ็คือ้นมิถงตาบ,บุญตาบ,บุญสนมิแงต่ทาต่า,านตาศีนาวนาวถ้าเราตั้งเป้าหมายไว้อยา่างนี้เราก็หมายความว่าเรารู้ในสิ่งที่เราทำ คณะวสิงที่เข้าถ้ำเนี่ยเป้าหมายเข้าตั้งไปแล้วเนี่ยเราก็ทําให้มันบรรลุเป้าหมายหรือบรรลุวัตถุประสงค์ให้สําเร็จเออคือเมื่อบ้านมืึงเออเมื่อบ้านนี่ละผู้สําเร็จก็หลายอยู่นี่เออผูดเรื่งเฮ้ยกูวาแล้วกูวาแล้วผับบ้านนี่เออประเดผู้ดีสื่ออันเบิร์ดเบิร์ดผับบ้านนี่เออจังสี่เป็นต้นมันมีเป้าหมายแต่มันมีอุปสรรคในการสก,ก,ารกัดกั้น เออเออมันมีเป้าหมายแต่ว่ามันมีอุปสรรคสกัดกัมันก็ไม่บรรลุเป้าหมายเช่นเดียวกันเออเหตุบุญเื่นกันในแม็มาเห็ุบุญกันมีเป้าหมายแล้วปะเนี่ยขันมีแม้วมีแนวมาสกัดกันนี่มันกับวัตถุประสงค์ที่เข้าตังไว้มันก็ไม่สําเร็จเช่นเดียวกันฉะนั้นเป้าหมายที่เราตั้งไว้เนี่ยไม่จําเป็นจะต้องให้สําเร็จทุกครั้ง แต่ให้ใช้ความพยายามพยายามในการเหตุบัเอิอเขาต่างเป้าหมายมาแล้วเพาะกติเหตุเท่าที่เทาเหดดเออตุใดทางกายเราเหตุใด,ดหรือว่ากำลังที่เทาเหตุใดบามคนมาตั้งเป้าหมายไว้หลายๆโอ้ยคูต้องเป็นหน้ายกลาเทมนตีให้ได้วะะ่ามันก็เกินไปยังทันกระได้ครูเสียวแล้ววันที่หนึ่งกระน,น่ำมืออื่นมือหืออะะ่เดียวว่ามันก็เกินไปแต่ว่ากะมี่อยู่ดีลงแต่ถีนนีซิหมวดต่อแล้ว เออแต่ถถือไม่ยูเนี่ยแต่ว่ามูกินไปบ่อนับปัินี้ <c oughs> เอ,อ่อเป้าหมายมันมีต่างกันนี่แม่เออวัตถุประสงค์ฉะนั้นเนี่ยเราทำอะไรก็ช่างเราตั้งเป้าหมายเอาไว้อย่างน้อยๆมันก็เป็นแรงลักดันแรงพักดันในห้องมีความมุกมากนะักในการกระทําเออในการกระทํายอย่างเฮ็ดบุญอย่างเสียเออตั้งเป้าหมายเอา ตายก็ตายทีเดียวท่านเราค้นพบกับมาตายหมดสามเทียรเรา菩นเห็ดเหรา,าสัก菩นตั้งไว้จังสันเป้าหมายเรามีแล้วเราก็ทำาอย่างนิมนต์พระย้าประสงค์มาเจริญพระพุทธมนต์แล้วก็อีกไม่นานก็จะถวายสังฆทานเออศีลในรักษาเนี่ยทานยังกําลังเจริญเริ่มทำขณะนี้กําลังเจริญภาวนาอยู่ฉะนั้นเนี่ยเจตนาในทางพระพุทธศาสนาอยู่สามีอยู่สามประการในการกระทํา เออว่าเสิเหตุบุญหรือว่าเสิเหตุน,นั้นก็นตามเน้่ถ้าเราตั้งเป้าหมายตั้งเจตนาไว้เนี่ยป็นว่าปลุกพระเจตนาเออก่อนเอาเสียเหตุเนี่ยเขาตั้งเป้าหมายเอาไว้ถูกต้องแล้วประการที่หนึ่งก่อนเอาเสียเหตุเนี่ยจังเสิเหตุหบุญหรือกันขันเสิเหตุบุญเมื่อก็ต้องเตรียมไปเตรียมยังแนบไปเตรียมกำลังทรัพย์เตรียมกำลังกายเตรียมกำลังคน เตรียมกำลังสถานที่แล้วเตรียมไปเนี่ยบุพพารเจตนาก่อนทเราเตรียมให้มันพร้อมเออมีก่ก่อนก่อนเท่าสิเหตุเนี่ยเขาเตรียมไปพร้อมเบิดคันคณะเหตุมันจังบอบุญไหวไหมจังเห็นบ่เขาเตรียมไปมนปไันบ้บุายบ่ได้เป็นอารมโจเกตเดี๋ยวกัควักกันแก้กันเดี๋ยวกันควักกันแก่นี่นวนนความไม่พร้อมมันเกิดขึ้นมันก็มีมาอย่างนั้นบุพพารเจตนาเราตั้งใจเอาไว้ก่อน 2องแเนี่ยมุนจจยะจีตนาขณะที่เราทำเนี่ยเราก็พร้อมหรือภูมิใจในสิ่งที่เราทำขันเท้าตั้งใจไว้ก่อนลอเลยแมอย่างน,น้อยๆขณะที่เราทำเนี่ยหนึ่งความพร้อมมันมี ừ, ส่วนาป,ปัญหาเฉพาะหนามันอาจสิเกิดมีอยู่สมองนั่นละ เออปัญหาเฉพาะนาคือหอยังกระไม้ถึงบาคอรอเคลเลอาซิว่าพร้พอมในขณะที่เฮ้าเห็ดเราก็ยังดีที่เราได้เตรียมมาไว้แต่ว่าคันบ่เตรียมมาเดียวโอ้ยจะเปยังระบายเนี่ยเออเอการพระกักส่วนมดแม่ออกับเอิญการยังสั่งจังสิเป็นต้นอ,อันนั้นคือไม่เตรียมถ้าเราเตรียมแล้วเนี่ยในขณะที่เราทาเนี่ยเราก็พร้อมในเมื่อพร้อมเนี่ยมันก็ การทำมันก็ราบรื่นมันก็เป็นไปตามขันตามตอนตามคณะไม่าเข้าถ้ำเ่ยมุนจจย้ายเจตนาคณะทำเนี่ยเราก็พร้อมเราก็ภูมิใจดีใจสุดท้ายอัปปะเจตนาหลังเราทำแล้วเนี่ยเราก็ดีใจอิ่มใจอิ่มเอ,อิบใจหมายวามา่าจังไหนไปเนี่ย บมว่าวันตั้งแต่เหตุบุญด้แม่เ,มเหตุนั้นคือกันคันตั้งแต่ไปเหตุแล้วเนี่ยความสำเร็จมันเกิดขึ้นเออความสำเร็จมันเกิดขึ้นมันก็ภากภูมิใจเท้เลยโอ้กูเหตุใดแล้วสำเร็จแล้ว,เน,ลวเนี่ยย้อนมือย้อนตีนของกูเองเนี่ย,ยความภูมิใจความดีใจความอิมอมอ่มใจอิ่มเอิบใจในสิ่งที่ตนได้ทําแล้วนเนี่ยเนี่ยจังพระไม่เนี่ยบวชมาแล้วเนี่ยหามโกเกตมือเนี่ยจังน้อยอีกมือเอื้อมือฮือกับ,บ่าสิซึ เออเนี่ยพู่มใจแบบนี้กอนที่บวชตั้งแก้ไว้แล้วกูสิบวชบวชบ้าก็ได้บ่ชบาก็ได้ขณะบวชมาแล้วก็สั่งพุญงามความดีตะปฏิทรําบัดสวนมนจะเลิญศีลพระวนาทําคว,ว้มสบายทุบว่วทุบวาถาคู่บาอาจารย์สิ่งไหนที่มันเป็นคุณงามความดีทำสะสมมาไว้มันเป็นกองบุญขณะตีธาตบ,บันี้องสมมือสิซึกแล้วเนี่ย กับภูมิใจโอ้กูได้บวชแล้วบวชแทน่นบุญคุ้นพอแม่บวชเน่อกันไปบ้าไปบนใช่ไหมคูก็ได้บวชให้เพื่อนแล้วสวงถึงก็ไปส้วงสบายใจภาษาพันุเข้าเนี่ยเกตนาทั้งสามอย่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการทําบุญหรือทําอะไรก็ช่างถ้าเราประกอบทั้งเกตนาทั้งสามอย่างเนี่ยเราทําอะไรก็ช่างสิงเป็นการงายสิเป็นเหตุนังก็ตามโดยเฉพาะการทําบุญเนี่ย ถ้าเราตั้งใจเยยดมีเจตนาทั้งสามอย่างเออหลังจากเข้าเฮ็ดบุญอุทิศให้ร้อยตีสำรง่งสมุดสีแล้วเนี่ยจงเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยย่อมจะเป็นผลบาเนี่ยผลมันไปหอดไซแน่บัดเนี่ยหนึ่งเราทิศไปถึงร้อยตีสำรางสมุดสีให้เพินเน่นได้รับส่วนบุญฉันกุสลทติเฮ็ดไหวถึงตาเม,มื่อพุ่นละเมือเพินสินลบมาเฮ็ดอย่างแน่บัดเนี่ยเออส่วนอภิธรรมแน่ เออสวดมนต์แน่สวดยังหม้จนไปกรดทั่งเมื่อวานนำกระนำกระเรวราสร้างศพไปเผาตามประเพณีศาสนาจนหอดคณะเวลาคณะหนีมาทํำบุญอุทิศไปให้นิมนต์พระเจ้ามาตักบาตรอย่างนั้นกาอุทิศตวนบุญ,บญต้นกุศลที่เทาเห็ุมากทั้งเบิดทั้งพวกนี่แหละมันเป็นผลที่เราทำเออพระเจ้าตรัสว่าก่อนจะมีผลมันต้องมีเหตุเสียก่อน เออมีเหตุสะก้อนเหตุยังบาดเนี่ยเหตุแห่งความดีกับสิ่งไหนจะเท่าเหตุดีมากแล้วมันก็เป็นผลสะท้อนย้อนกลับเออย้อนกลับมากผลส่วนหนึ่งก็อุทิศไปให้ดาอาร้อยตีสำราญสมบุญสีให้พระในรับเบิดแล้วเหตุยังผลส่วนที่สองมันก็เป็นปฏิพรย้อน,อนกลับมาให้ไทยบัดเนี่ยให้ยี่ให้น้องให้ลูกให้ล้านให้ทุกคนที่ทําบุญเออทำบุญร่วมอุทิศไปให้เนี่ย นี่คือผลผลที่มันเกิดขึ้นจากการกระทำฉะนั้นในเมื่อมันมีเหตุมันก็มีผลคันว่าไม่เหตุว่ามีผลดีเม่ คันดาเปิดคันร้อยตีสมรานบวตายกับว่ามีผลในพระก,กันม่าเหตุบุญแก่เขาบุญอุทิศหาใหยยงสินั้นเป็นเหตุเป็นผลเน่ยหลักพระพุทธศาสนาองค์สุเดพระสมาจพบริเจ้าพระองค์ตรัสไว้อย่างนั้นเมื่อมันมีเหตุมันจึงจะมีผลเออมันมีเหตุทึงจะมีผลเช่นเดียวกันเราทําบุญอุทิศก็คือเป็นต้นเหตุ ผลก็คือสิ่งที่เราจะได้อุทิศไปให้แล้วเข้ากาับตีฐานบุญให้มีความสุขก็จะเจริญประหวันโลคามล้านญาติพี่น้องที่มาร่วมกันทําบุญอุทิศไปให้เนี่ยมันก็เป็นส่วนบุญเพิร์ดบอกว่าเหตุอย่างใบเหตุบุญใยมันบ่เสียบ่เหียบ่บ่เสียหายปะเนี่ยใครทําอย่างไรได้อย่างนั้นทําคุณงามความดีก็ได้คุณงามความดีทำมกุศลก็ได้มาก,กุศลฉะนั้นอาตมาภาพจึงยกภาสิ ขึ้นในเบื้องต้นนั้นว่ายาทิสังวัปเตผีชังตาทิสังละพะเตพลังบุคคลหว่านพืชเช่นไรย่อมได้เช่นนั้นกัญเรยานีกันรยานังปา,ปาปกาลีจะป,ปาปกังจะเป็นบุญหรือเป็นบาปหมายความว่าคุณงามความดีควช่างหรือเป็นสิ่งที่ไม่จเป็นคุณงามความดีสรุปว่ายไงว่าทำบุญทำคุณงามความดีก็ได้คุณงามความดีทำบาบาปอกุสนก็ย่อมได้รับบาปอปุศลเนี่ย สุโคปัญญสัตยโยเพราะการสั่งสมซึ่งบุญนำซึ่งความสุขมาให้ทั้งในโลกนี้ในโลกหน้าก็ขออนโมธนาบุญกุศลกับญาติพี่น้องลูกหลานของร้อยตีสำราญสมุดสีที่วันนี้ได้ร่วมกันตั้งใจทำบุญบุญพิษส่วนบุญกุศลไปให้ก็ขอบุญกุศลที่ร้อยตีสำราญสมุดสีได้กระทำมาแว้ในในข้างต้น รกอ,อบด้วยุนกุศลของญาติพี่น้องปิดามารดาบุตรภรรยาพร้อมด้วยสาธุชนทุกคนทุกท่านร่วมกันกระทำและก็อุทิศแต่ให้ในเวลาวันนี้จงมารวมกันเป็นกองการละกุศลหนุนนำดวงวิญญาณของร้อยตรีสำราญสมบูรสีให้รับรู้รับทราบหากว่าดวงวิญญาณของร้อยตีสำราญสมบูรสีไม่สามารถที่จะรับรู้รับทราบข่าวบุตรข่าวกุศลในส่วนนี้ ก็ขอเป่าประกาศให้เทพาอารักษ์จงมานำเบาข่าวบุญข่าวกุศลในส่วนนี้ไปบอกยังดวงวิญญาณของร้อยตีสำราญสมบูสีห้ได้รับรู้รับทราบข่าวบุญข่าวกุศลหากดวงวิญญาณรับทราบแล้วขอจงอาานโมทนาในกองการละกุศลหากดวงวิญญาณตกทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์หากดวงวิญญาณถึงสุขก,ก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปและขอให้คณะท่านเจ้าภาพพร้อมสาธุชนทุกคนทุกท่าน จงปราศจากโรคาภัยพิบัติอุปัทวันตรายทั้งหลายทั้งปวงคือให้มีอายุวันนัสุขภรระพร้อมปฏิพานกุณสารสมบัติทุกป,ประการที่แจงแสดงพระธรรมเทศนามาสมควรแก่เวลาเอวังก็มีด้วยประการชนี